สี่จุดสอง หลักการจัดบ้านให้น่าอยู่ คำว่า บ้านน่าอยู่ ให้ความหมายลึกซึ้งกว่าคำว่าที่อยู่อาศัย หรือที่พักพิง เพราะแม้บ้านจะเล็กหรือใหญ่ หรือจะปลูกสร้างและตกแต่งด้วยเงินจำนวนมากเพียงใดก็ตาม ก็ไม่อาจนับว่าเป็นบ้านน่าอยู่ได้ ถ้าขาดปัจจัยที่จะประกอบให้บ้านนั้นมีบรรยากาศน่าอยู่ บ้านที่น่าอยู่ต้องประกอบด้วยอาคารที่สร้างขึ้นอย่างถูกสุขลักษณะ มีความมั่นคงแข็งแรง มีแนวเขตหรือรั้วรอบขอบชิดเป็นสัดส่วน มีการจัดเนื้อที่ใช้สอยภายในบ้าน ให้สมาชิกทุกคนสามารถประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ด้วยความสะดวกสบายและปลอดภัย มีการตกแต่งให้สวยงามตามกำลังเงิน ตลอดจนมีการปรับปรุงบ้าน เครื่องเรือน เครื่องใช้ให้อยู่ในสภาพดีและใช้การได้นาน บ้านเป็นศูนย์รวมของญาติพี่น้อง เป็นที่พักพิงทั้งกายและใจ ใช้เป็นที่คลายความเครียด เป็นที่ระบายความคับข้องใจ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ในการดำเนินชีวิต ให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยแก่ผู้อยู่อาศัย จากข้อความนี้ได้นำไปสู่การพิจารณาประเด็น บ้านที่น่าอยู่อาศัยดังต่อไปนี้
เกณฑ์ที่ใช้พิจารณาบ้านที่น่าอยู่อาศัย บรรยากาศของบ้านที่น่าอยู่นั้น น่าจะพิจารณาในปัจจัยต่างๆ ดังนี้ ความสะดวก บ้านควรเป็นสถานที่ให้ความสะดวกแก่ผู้อยู่อาศัย ในการทำกิจกรรมส่วนตัวและส่วนรวม เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยสามารถทำงานบ้านได้ง่ายขึ้น พร้อมทั้งประหยัดเวลา แรงงานและเงิน ความสะดวกในการอยู่อาศัย เกิดขึ้นจากการที่ผู้อยู่อาศัยพิจารณาให้ความสำคัญในเรื่องต่อไปนี้ หนึ่ง การเลือกทำเลบ้าน บ้านควรอยู่ในสถานที่ซึ่งผู้อยู่อาศัยต้องไปเป็นประจำ เช่น ที่ทำงาน โรงเรียน ตลาด และควรเลือกทำเลบ้านที่ให้ความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทาง ตัวบ้านควรอยู่ใกล้ถนนใหญ่ ไม่ลึกหรือเปลี่ยวจนเกินไป นอกจากนี้ หากมีเพื่อนบ้านหรือชุมชนที่ดี จะนำความสุขมาสู่บ้านได้ ตรงกันข้าม บ้านในย่านชุมชนแออัด ตรอกซอยที่เป็นแหล่งมั่วสุมของผู้เสพยาเสพติดและอันธพาล ย่อมไม่ปลอดภัยทั้งในที่อยู่อาศัย และในการเดินเข้าออก สอง การจัดวางตัวบ้านบนที่ดิน การจัดวางตัวบ้านต้องให้สะดวกในการเดินทางเข้าออก เช่น ระยะห่างจากประตูรั้วกับประตูบ้าน ระยะห่างจากตัวบ้านไปยังบริเวณซักล้าง ตากผ้า และครัวหรือโรงรถที่แยกอยู่ต่างหาก สาม การแบ่งเนื้อที่และจัดเครื่องเรือนเครื่องใช้ ควรมีการจัดแบ่งเนื้อที่และเครื่องเรือนเครื่องใช้ให้เหมาะกับกิจกรรม โดยไม่ให้ผู้กำลังปฏิบัติงานรู้สึกอึดอัด หรือในทางตรงกันข้าม ในกรณีที่ห้องกว้าง ไม่ควรจัดเครื่องเรือนกระจัดกระจาย ทำให้ต้องเปลืองแรงและเสียเวลาเกินความจำเป็น สี่ การจัดบริเวณทำงานบ้าน จัดบริเวณทำงานบ้านให้สามารถทำงานตามลำดับขั้นของงานได้สะดวก ห้า การเลือกใช้เครื่องเรือน เครื่องเรือนควรทำด้วยวัสดุที่เหมาะกับกิจกรรมแต่ละอย่าง เพื่อสะดวกในการทำความสะอาดและดูแลรักษาได้ง่าย หก การจัดและเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ควรมีห้องเก็บของ ตู้ หรือชั้นวางของ เพื่อให้บ้านดูสะอาด ไม่รกรุงรัง มีระเบียบ และผ่อนแรงไม่ต้องค้นหาอุปกรณ์เครื่องใช้ เจ็ด การจัดทางสัญจรในบ้าน ควรจัดให้มีทางเดินติดต่อถึงได้โดยสะดวก เช่น ระหว่างห้องนอนพ่อแม่กับห้องนอนลูก ระหว่างห้องครัวกับห้องกินข้าว และห้องนอนกับห้องน้ำ
ความสบาย บ้านที่น่าอยู่จะให้ความสะดวกสบายแก่ผู้อยู่อาศัยทุกสภาพดินฟ้าอากาศ ความสบาย หมายถึง สบายกาย สบายตา และสบายใจ ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ในเรื่องความสบายจะต้องพิจารณาตั้งแต่การวางตัวบ้านบนที่ดิน จนถึงการตกแต่งประดับประดา ให้ดูสบายตาดังนี้ หนึ่ง การวางตัวบ้านให้เหมาะกับทิศทางของแดดและลม บ้านควรมีสภาพที่สามารถป้องกันความร้อนจากภายนอกต่ออาคารได้ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนโดยตรงจากแสงอาทิตย์ หรือจากการแผ่รังสีความร้อน สาม มีประตู หน้าต่างได้สัดส่วนกับพื้นที่ห้อง และอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ง่ายต่อการรับลมและถ่ายเทอากาศ สี่ มีความร่มรื่น มีสวน และบริเวณภายนอกที่จัดไว้อย่างสวยงาม
ห้า รูปร่างของเครื่องเรือนเหมาะสมกับชนิดของงาน และมีขนาดได้สัดส่วนกับผู้ใช้ เช่น โต๊ะรีดผ้า สามารถปรับความสูงต่ำได้ จะช่วยให้รีดผ้าได้อย่างสบาย หก ความสงบเงียบ กิจกรรมบางอย่างต้องการความเงียบ เช่น ห้องนอน หรือมุมทำงาน ดังนั้น ห้องเหล่านี้ต้องห่างจากกิจกรรมที่มีเสียงดัง เช่น ห้องครัว ห้องรับแขก เป็นต้น เจ็ด มีการตกแต่งหน้าต่างด้วยผ้าม่านเพื่อความสวยงาม กันแสง และเพื่อเป็นความเป็นส่วนตัว ตกแต่งผนังด้วยภาพหรือกระจกเงา บริเวณโต๊ะอาหาร ตกแต่งด้วยโคมไฟที่แขวนจากเพดาน มุมห้องตั้งกระถางดอกไม้ประดับเพื่อความสวยงามและสบายตา
ถูกสุขลักษณะ บ้านที่น่าอยู่จะต้องมีการระบายอากาศและระบายน้ำดี มีการขจัดสิ่งปฏิกูลต่างๆ เช่น ขยะ มีที่เก็บของเป็นระเบียบ มีการทำความสะอาดบ้าน และเครื่องเรือนเครื่องใช้อย่างสม่ำเสมอ หนึ่ง การระบายอากาศดี เกิดจากการเลือกทำเลบ้าน ซึ่งไม่อยู่ในย่านอุตสาหกรรม หรือชุมชนแออัด การวางตัวบ้านให้ถูกทิศทางลม และมีประตูหน้าต่างเพียงพอสำหรับอากาศถ่ายเทได้ดี สอง ระบบระบายน้ำภายในบ้าน เป็นสิ่งสำคัญ ต้องถ่ายเทน้ำเสียหรือน้ำเหลือใช้ สู่ท่อระบายน้ำสาธารณะภายนอกได้ง่ายและสะดวก แทนที่จะปล่อยให้ขังอยู่ในบ้าน เพราะเป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค ยุง แมลง และกลิ่น สาม ความสะอาดเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้บ้านน่าอยู่ ควรทำความสะอาดทั้งในบ้านและบริเวณรอบบ้าน ตลอดจนเครื่องเรือนเครื่องใช้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้อยู่ในสภาพการใช้งานได้ตลอดเวลา สี่ มีห้องน้ำห้องส้วมสะอาด ถูกสุขลักษณะ จัดให้มีระบบการระบายน้ำที่ดี มีแดดส่อง และอากาศถ่ายเทได้สะดวก ห้า มีที่รองรับขยะ และกำจัดขยะทุกวัน
ความสัมพันธ์อันดี การจัดเนื้อที่ใช้สอยภายในบ้านควรให้เหมาะสมกับกิจกรรม และให้สมาชิกทุกคนได้รับความสะดวกสบาย อยู่ร่วมกันด้วยความอบอุ่น และเข้าใจซึ่งกันและกัน ในบ้านควรมีห้องหนึ่งกว้างพอที่จะเป็นที่รวมของทุกคน เพื่อใช้เป็นที่พบปะพูดคุย ปรับทุกข์ หรือทำงานร่วมกัน เช่น ที่กินอาหาร ที่พักผ่อนร่วมกัน และมีเครื่องเรือนเครื่องใช้ พอกับจำนวนสมาชิกเมื่ออยู่พร้อมหน้ากัน ในห้องเดียวกันนี้ สามารถใช้เป็นที่รับรองเพื่อนฝูง ญาติพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนได้ การสร้างบรรยากาศในบ้านให้เป็นที่รื่นรม เป็นช่องทางให้เกิดความใกล้ชิดสนิทสนม รักใคร่ผูกพันกัน นำความสุขสงบและความก้าวหน้ามาสู่ครอบครัวและชุมชน ความสวยงาม การตกแต่งบ้านสามารถบอกอุปนิสัยและรสนิยมของเจ้าของบ้านได้ สำหรับภายในบ้าน การเลือกเครื่องเรือนเครื่องใช้ต้องคำนึงถึงสภาพเศรษฐกิจ และสภาพแวดล้อมของผู้อยู่อาศัย สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าความงามนั้นคือ ประโยชน์ใช้สอย และในขณะเดียวกัน ต้องพิจารณาการเลือกใช้วัสดุ รูปร่างและสี เพื่อประหยัดเวลาและแรงงานในการทำความสะอาด และบำรุงรักษา ซึ่งผู้อยู่อาศัยมีบทบาทสำคัญทำให้บ้านสวยงามน่าอยู่ ถ้ารู้จักปรับปรุง ซ่อมแซม และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ การตกแต่งบริเวณบ้าน การจัดบ้านให้น่าอยู่มิได้จำเป็นเฉพาะภายในบ้านเท่านั้น บริเวณที่ดินรอบๆบ้านก็มีความจำเป็นไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน เพราะนอกบ้านเป็นจุดแรกที่ผู้เดินผ่าน หรือแขกได้เห็นก่อนสิ่งอื่น การจัดสวน จัดบริเวณบ้านสนามจะช่วยให้บ้านดูร่มรื่นสวยงามน่าอยู่ ต้นไม้สามารถช่วยลดความกระด้างของตัวอาคาร ร่มเงาของต้นไม้ช่วยคลายความร้อน บริเวณนอกสามารถจัดเป็นลานนั่งเล่น เป็นที่พักผ่อน รับแขก จัดเลี้ยงในหมู่เพื่อนฝูง และยังใช้เป็นมุมสงบส่วนตัวได้อย่างดีอีกด้วย สำหรับบ้านที่ไม่มีบริเวณพอจะจัดทำสวนเล็กๆ หรือปลูกต้นไม้ที่ชอบ อาจหาวัสดุได้ง่าย ๆ มาแต่งเติม เช่น กระถาง ไม้แขวน ตั้งประดับตกแต่งไว้ตามมุมห้องต่างๆ จะเพิ่มความน่าดูของบ้านขึ้นอีกมาก ต้นไม้และสวนในบ้านจะช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ให้คนในบ้านได้อย่างดี นับตั้งแต่การพักผ่อน คลายความตึงเครียด และการไม่อยู่ติดบ้าน นอกจากนี้ ต้นไม้และสวนยังช่วยแก้อากาศเสีย ความร้อนระอุจากสภาพแวดล้อมที่เป็นทั้งในบ้านคอนกรีต และในชุมชนได้เป็นอย่างดี